นั่น พี่น่าเลาะมาทางนี้จะเฮาคือละห้องน้ำคนน่ะ พี่เลาะมาทางโซนทางนี้ อืมกบแม่นบ่ กบบ่พ่อ
ฮะ
เอาเสียงผู้ละอวดหนึ่ง
เห็นมัน
นี่แม่นบ่เสียงกบหอง ไม่กบก็งูแล้วหองแบบนี้ ได้บ่กบไหม
โอ้
ไม่มีบ่กบ ป้าคอยว่าเสียงกบหองดอกอวด
โอ้โหจริงอ่ะ
แม่ก็ได้มันมีมีกบ
เทียบเอา
พ่อบ่มือบ่ น่าไปบ่ฮู้กันเก่งว่าน่ะก็ ฮะ น่ะน่ะว่าหันคอยเห็น
มันจะดำ
ผู้ผู้ชนทางนั้นผู้
ที่นะ
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยงามแท้งามหวานนี่เด้ งามอีหลีอีหลอ ทุ่งนาบ้านคอยใกล้ๆบ้านนี่เด้ นี่เด้อันนี้บ้าน บ้าน
น้ำบ่เกลบ่
หน้าติดบ้านเขายังเสือฝุ่นเนาะ ถ้าฝุ่นห้องน้ำเขาไหลลงมานี่ก็พอแห้งแล้วแต่ว่าเขามีขี้ฝุ่น
อืม โอเค
โอ้ค่อยมาถ่ายไม่ทันตัวเจ้าดึงกบเอาแต่หูว่ะ ก็ไม่ท่าค่อยมาก่อน
กบกบยังบ่มาเนาะ ใช่เสียมันนะเบ้อ
เชมนี่แห้งไม่เห่า
มันใหญ่เด้
มัน อ่ะใหญ่อ่ะ เชมนี่ใหญ่ข้างแน่ยุ่มมันเหรอโอ้ย
น้อย
มือค่อยไปบังตะกอง เชมใหญ่มันไม่เห่าค่ะเจ้าก็เบิ้งค่ะมันพับพอ เนาะเชมพับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยว
นี่เฟเตะเชมน้อยอันนั้นหลบซ้ำ มีอยู่แถวไหนอ้อทั้งนั้นห้าวโพดมีอยู่เขต ก็บ่
ลึกเถอะ
เลิกเลยอย่ารับป้าได้ได้ทันแล้วก็ลบ พวกยังบางอยู่ กูไป กูติ
แล้ว ท่านเห็น เห็นจ้ะ
โอ้ทุ่งนาแคมบ้านก็มีกบคนกายหมดเนาะ คนมีชูกุดเนาะ เขากายไปทางอื่นหมด แต่ช่องโตเลยเด้ได้แจวเลยเด้มือสาวกบ มะเขือ มีมะเขืออยู่ในตู้เย็นนั่นพอดีโลด
อืม
อย่าแม่ เอาท่านเอาท่านไม่ต้องยอมแพ้ เด็ทันแล้วก็ เฮ็ดอยู่บ่ฮู้มันน่ะ เด็ทันแล้วบ่ นั่น เลิกกระดอกกระปุกอะไรเพื่อจะได้กินมันเนาะ อันยอมอย่ายอมแพ้เด้อมันทันเด้อ อันนี้แหละเขาเอาเอ็ดเฮาชุดคูดเฮาถึง คูดถึงโตมันแล้วก็ได้โลเลยโตกระปูมันจะไปเจอ นั่นดิ โอ้ก็เดี๋ยวไม่ทันเอามาชุเอามาเรียบร้อยเนาะ นี่ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย จ้ะ เพื่อก็จะได้ทั้งหมดละเงิน ของหายากเพื่อสิมีจะได้เงินทุกอย่างมือกับน้ำเงินหั่นติ เฮ็ดเพื่อก็สิบ่แต่เรื่องเงิน เงินคือพระเจ้า นี่คือได้คือเขาว่าเงินคือเจอยู่มันมีแม่นได้เงินก็คือเงินแล้วได้ มันไม่ได้เป็นเจให้เจ้าได้
เชื่อ มันเห็นบ่ เราทำมันอยู่นะ
เงินก็คือเจทะเลก็คือน้ำของใหญ่ ทะเลก็คือน้ำออกแกงแต่บ้านเฮาแต่บ้านเฮาไม่มีทะเลไม่เคยเห็นทะเลว่าน้ำออกแกง ป้าแต่เห็นแม่น้ำของน้ำออกแกงบ้านเขาว่ะ จักสิได้แม่น้ำของ คุกกี้ ยาแม่ลูก มาไว้คุกกี้มาไว้ คุกกี้คุกกี้ อย่าไปหาเห่าเพิ่นลูก ป่ะพ่อละเมื่อวะ มาเขาเบื่อสิแกอนามัย กลับเลยพี่น้อง พ่อกินแล้วกบก็ได้สองโตพ่อโชว์โชว์กบพ่อโชว์กบจับมาเลยสองโตโอ้ยคนหล่อขุดกบได้สองโตเลย คนหล่อขุดกบได้สองโตพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
โจ้จำเสียงทางตาละ นั่นเด้ โอ้มีเห็นคักว่ะ โอ้ได้สองโต <laughs> กบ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  จบคลิปแล้วพี่น้อง สิเมื่อบ้านละเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อ